เรียนถามหน่อยสิคะหมอปลาเรียนถามจริงๆจากใจนะคะขอโทษนะคะรู้สึกเห็นอกเห็นใจคนในวงการบันเทิงบ้างไหมคะเที่ยวนี้รู้สึกโดนมรสุมเยอะอะค่ะ
ครับ ผมเห็นใจไหมเอาตรงๆนะผมเป็นคนใจดำ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าผมไม่เห็นใจเขาเลยนะ แต่ผมเห็นใจคนที่ถูกเขาหลอกเพราะคนเหล่านี้คือมาน่าเห็นใจเขาแล้วถามว่าไอ้คนพวกนี้ที่มันไปหลอกเขาเนี่ยทำไมเห็นใจเขาทำไมอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
เงินมันอะเอาแอบไว้ที่ไหนอะขอโทษนะอันนี้ผมไม่ได้แช่งถ้ามันติดกันจริงๆมันไม่กี่ปีก็ออกมาใช้เงินที่มันเอาไปแอบเอาไปซ่อนไว้ อาจารย์ไม่เห็นหรือว่าความเสียหายอะ หลายพันล้านเป็นหมื่นๆล้านแต่ยึดทรัพย์ไม่เท่าไรอาจารย์อาจารย์ดูข่าวหรือเปล่า
ค่ะ ดูค่ะดูค่ะ
เอ้าแล้วไอ้ทรัพย์ที่มันยึดกันไม่ได้ไปไหน
ฉันจะไปรู้ได้ไงล่ะฉันไม่ได้เป็นคนไปเก็บทรัพย์ให้เขา
อ้าวก็บอกอาจารย์นี่ไงแล้วจะไปเห็นใจพวกมันทำไม
ก็ไม่ต้องเห็นใจก็ไม่เป็นไร
ก็ผมไม่เห็นใจแน่นอนใครเห็นใจก็เห็นไปแต่ผมไม่เห็น
ประทานโทษคุณผู้ชมเจ้าค่ะทีมงานคะมีขันน้ำมนต์หรือใบมะยมไหมคะเรียนว่าของขึ้นอีกแล้วล่ะค่ะ
อาจารย์ไม่ได้ของขึ้นอยู่ดีมาถามว่าจะเห็นใจพวกเขาไหมผมบอกผมไม่เห็นใจด้วย
คุณโสพลค่ะเดียนขอบคุณค่ะหมอปลาคางดำ <laughs> อุ๊ยเขาพิมพ์มาจริงๆจะไม่ได้โกหก
บอกคุณโสพลไม่ได้คางดำคางเริ่มงอกและขาวแล้วนะจ๊ะ
อุ๊ยตายแล้วเดียน
งอกแล้วขาวแล้วอาจารย์
คุณโสพลค่ะเดียนกราบขอบพระคุณนะคะแม่ทันเหตุการณ์มากเดียนชอบจังเลยค่ะเดียนพยายามเอาใจคนดูทีวีไม่ได้แกล้งว่าหมอปลาหรอก
อาจารย์คางเริ่มขาวแล้วจ้า
เหรอคะเดียนถามหน่อยสิคะตอนบอสพอลอ่ะเดียนถามแบบเข้าข้างวิชาชีพเธอนะเขาไปออกรายการคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาน้ำตาไหลเขาร้องไห้แต่เขาไปอีกรายการหนึ่งเขาดูอีกหนึ่ง character เดียนถามหน่อยค่ะทางไสยศาสตร์อ่ะเขามีสองร่างมีผีเข้ามีผีออกหรือมีอะไรไหมคะ
ก็สองร่างจริงร่างแรกคือตอร่างสองคือแหลสองร่างรวมกันเป็นอะไรล่ะอาจารย์ ก็สองร่างอย่างที่อาจารย์ว่าเลยนะ
เดียนถามดีๆทำไม
ก็ผมพูดดีๆอาจารย์
เดียนก็ไม่ได้หลอกให้คุณไปด่าเขาแบบนั้น
ผมไม่ได้ด่าร่างแรกเขาเป็นตอร่างสองเขาเป็นแหล
ไม่เดียนกำลังบอกว่าคนเราบางทีมันแบบมีสองบุคลิกมันอาจจะมีอะไร ผีซาตานมาสิงทำให้เขาไม่เป็นตัวของตัวเองหรืออะไรเปล่า
เขาไม่มีหรอกอาจารย์เขามีนิสัยคือเป็นนักแสดงที่เขาแสดงว่าถ้าไปรายการนี้เขาต้องออกบทบาทไหนถ้าไปอีกรายการหนึ่งต้องออกบทบาทไหนเพราะผมไปดูซีรีส์เขาอะโอ้โหอาจารย์เขาเจ้าน้ำตานะหรือว่าเขาขึ้นบนเวทีอะคือแม่ทีมเขาทุกคนน่ะขอโทษที่บ้านเนี่ยเขาน่าจะปลูกพริกเอาพริกคาตาร้องไห้เก่งกันเหลือเกิน
อ๋อไม่มี อ๋อเหรอ เหรอคะ
ใช่ไม่ใช่บอสพอคนเดียวทุกคน
แต่เดียนเห็นนะครับเวลาบอสพอเขาขึ้นเวทีอ่ะกับ ไอ้บอสพอประธานโทษเดียนเห็นตอนบอสพอเขาโดนจับอะค่ะเดียนเห็นเขาหน้าตาไม่สลดเท่าไหร่แต่คุณกันสิคะหน้าเขาเศร้ามากเลยนะคะ
อาจารย์เราก็ไม่รู้ว่าอีกคนหน้าใสอีกคนหน้าเศร้าลับหลังเขาอาจจะหน้าสลดหรือหน้าเศร้าหรือหน้าดีใจกันทั้งคู่ก็ได้เราไม่รู้นะอาจารย์
อ๋อเหรอคะ
เพราะก่อนที่เขาจะทำธุรกิจเขาต้องรู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยผลโจทย์ผลตอบรับมันจะเป็นยังไงอาจารย์ผมเชื่อว่าเขารู้อยู่แล้วข้างหน้ามันจะเป็นอะไร
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ผมก็เชื่อว่าชุดเขาก็ต้องมีการวางแผนว่าถ้ามาเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาต้องแก้ไขโดยวิธีไหนเพราะไม่งั้นน่ะขอโทษนะ
ค่ะค่ะ
คนที่มีชื่อเสียงอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเขาโง่หรือเขาฉลาดแต่ไม่รู้ว่าเขาฉลาดวันนี้
ทำไมล่ะ
เขาได้เงินไปเท่าไหร่อาจารย์
อ๋อเขาทำความผิดเธอยังว่าเขาฉลาดเพื่อได้เงินแสดงว่าเขาจงใจ
เขาฉลาดแกมโกงไง อาจารย์ต้องฟังให้จบเขาฉลาดแกมโกงไง
อ๋อเหรอคะ
ถ้าเขาโง่เขาไม่ได้เงินหรอกอาจารย์
ค่ะค่ะ
และเขาต้องคิดว่าอ้าวถ้าเขาผิดจริงเขาไปอยู่ในคุกในตารางเนี่ยไม่กี่ปีเขาออกและถ้าเขาอยู่ตรงเนี้ยถ้าเขาไม่หลอกคนเงินก็จะได้มากหรือน้อยกว่านะเขาได้เงินนิดเดียวแต่ถ้าเขาหลอกคนเนี้ยเงินเขาได้เยอะ ออกมาปั๊บอาจารย์เหมือนกับไปพักผ่อน
ประทานโทษนะคะพระสงฆ์องค์เจ้าอะค่ะ ท่านถูกนิมนต์ไปแล้วท่านเทศบังเอิญเทศล้ำเส้นเป็นนิดนึงไปอวยกิจการเขาโอ้โหผิดพลาดทัวร์ลงสักขนาดนี้หมอปลาคิดยังไงคะ
คือ ผมว่า อย่างพระวอใช่ไหมอันนี้คือถึง
เดียนถามสุภาพนะคะหมอปลาคิดยังไงคะ
ผมคิดว่าตัวของผมเองนะ
ค่ะ
ส่วนที่ท่านเคยเทศเรื่องดีๆ ก็เยอะแยะมากมายไอ้ตรงนั้นคือมันเป็นประโยชน์กับคนที่เอาไปปฏิบัติคือบอกก่อนว่าท่านเนี่ยเทศสอนคนเนี่ยเยอะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางคนก็ได้ดีได้ดีแต่บางคนได้ดีหรือไม่ดีเราไม่รู้ทุกคนแต่บางคนก็
ค่ะ
เอาคำสอนท่านเนี่ยไปใช้แล้วก็เกิดประโยชน์อันนี้ผมเห็นด้วยนะ
ค่ะ
แต่ท่านลืมคิดไปว่า ท่าน สอนคนอื่นได้แต่ท่านไม่สอนตัวเองอาจารย์
อุ้ย หมอปลา
ไม่คือผมบอกว่าส่วนดีเราก็บอกว่าท่านพูดดีนะอาจารย์ที่ท่านสอนบางอย่างอ่ะ
ก็ดี
แต่บางอย่างเราดีแต่สอนคนอาจารย์ แต่เราลืมสอนตัวเองอาจารย์ต้องคิดว่าพระสงฆ์แต่ละรูปกับรูปชอบพูดว่ามียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภ สอนให้รู้จักพอ ก็มันดีแต่สอนคนไงอาจารย์แต่ถึงเวลาตัวเองอ่ะ มันมีเงินมาอยู่ข้างหน้าเนี่ยสิ่งที่ตัวเองเคยสอนหรือปฏิบัติตามหลักคำสอนเนี่ยมันเปลี่ยนไปไงอาจารย์
แต่ก็ไม่รู้มีคนเขาบอกว่าบางทีท่านอาจจะพูดแบบยาวกว่านี้แต่ไปตัดต่อมาแล้วก็เอาคลิปมาโปรโมทบริษัทเขามันเลยทำให้ท่านเสื่อมเสียมันมองมุมนั้นบ้างได้ไหมเจ้าคะ
อาจารย์คือผมเชื่อเหลือเกินว่าพระดังๆเนี่ยหรือคนที่มีชื่อเสียงเวลาเราไปงานใครเนี่ยทุกคนก็ต้องคิดอยู่แล้วว่าต้องมีการถ่ายคลิปถ่ายรูปภาพและต้องเอารูปภาพหรือคลิปนี้ไปใช้มันเรื่องปกติอยู่แล้วอาจารย์ ซึ่งก่อนที่เราจะพูดอะไรอ่ะ มันก็ต้องรู้อยู่แล้วอาจารย์ อาจารย์ว่าจริงป่ะนะ
อ่ะจริงค่ะต้อง
ก็เหมือนว่าอาจารย์ไปงานผมเนี่ยอาจารย์ไปอวยพรผมเนี่ยยังไงผมต้องถ่ายไว้อาจารย์
แต่ว่า
แต่ว่ายังไงมันเรื่องจริงอาจารย์แล้วจะบอกว่าเฮ้ยพูดหยอกย้อ มันไม่ใช่นะอาจารย์
หมอปลากำลังคิดว่าท่านพูดผิดจริงๆเหรอคะ
ถามว่าพูดผิดไหมผมจะบอกว่าสมควรหรือเปล่าถ้าเป็นผมผมบอกว่า มันไม่สมควร
ในพระไตรปิฎกเขาไปศึกษาแล้วนะคะไม่มีสอนเลยนะอยากรวยต้องไปดิไอคอนคำพูดคำนี้ หมอปลามีความคิดเห็นเป็นยังไงคะ
มันก็จริงอย่างที่อาจารย์เดชาท่านพูดนั่นแหละอาจารย์มันไม่มีอยู่แล้วแต่คืออาจารย์หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยผมบอกแล้วว่า
ค่ะ
พระพุทธเจ้าสอนศีลสมาธิปัญญาสอนแค่นี้ พระพุทธเจ้าไม่เคยหรอกสอนว่าเฮ้ยมึงต้องไปทำมันได้ร่ำได้รวยไม่มีหรอกอาจารย์และสุดท้ายผมอะศึกษาแต่ตัวของพระพุทธเจ้าผมเชื่อท่านอย่างท่านบอกพระสงฆ์ว่าพระสงฆ์คุณต้องบวชเพื่อสะสางกิเลส ไม่ใช่มาสะสม แต่สิ่งบางอย่างที่พระสงฆ์ปัจจุบันท่านสอนเนี่ย มันไม่ใช่การสะสางนะอาจารย์มันเป็นการสะสมนะ
อุ้ยฉันไม่เชื่อเลยนะเนี่ยว่าฉันคุยกับแบบหมอผีอ๋อพูดจาดูมีสติมากเลย
อาจาร ย์ขอโทษนะพระพุทธเจ้าวัดไม่เคยสร้างโบสถ์ไม่เคยทำกฐินไม่เคยทอดนะพระพุทธเจ้าท่านเองอะ แต่ท่านก็สามารถตรัสรู้กับปรินิพพานได้ แต่ปัจจุบันเห็นไหม
นั่นมันยุคโน้น
แต่อาจารย์ว่า ท่านละทุกอย่าง ทิ้งสมบัติทิ้งทุกอย่าง แต่ปัจจุบันเป็นไงอาจารย์
คิดไหมคะในอีกหนึ่งมุมนะคะเดียนอาจจะดูตลกในสายตาคุณผู้ชมหรือเปล่าเดียนไม่รู้ทำไมคนเรามันหลอกง่ายจังอย่างบอสอย่างเงี้ยบอสพอหรือใครต่อใครมาหลอกหมอปลาก็เชื่อควักมา300,000 400,000เอาไปลงขันทำธุรกิจกับเขาไปหมดเลยทำไมเชื่อง่ายเขามีของเขามีเวทมนต์หรือเขามีอะไรไหมครับ ดึงอย่างเงี้ยแล้วหมอปลาก็เชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์พวกนี้เขามีน้ำลายเขามีปากที่พูดจาหวานล้อมให้คนเกิดความน่าเชื่อถือ
แสดงเขาเลี้ยงผีใช่ไหมคะก็กระซิบให้ผีไปกระซิบ
เขาไม่ได้เลี้ยงผีอาจารย์บอสพอมาเลี้ยงพวกดารามันก็ดาราที่มีชื่อเสียงเอาบุคคลที่มีชื่อเสียงมา หลอกคนไงอาจารย์ มันไม่ต้องเลี้ยงผีมันเลี้ยงดาราอาจารย์ไม่เห็นแล้วดาราต้องไปกี่คนแล้ววะ
แล้วก็แสดงว่าผีไม่ได้มีจริงเพราะคนก็ยังหลอกกันเองได้
ผีมีจริงอาจารย์
ผีไม่มี เนี่ยเขาพูดอยู่เดี๋ยวนี้ว่าผีไม่มีคนหลอกคนตัวเองก็พูดเองยังจะผีมีอีก
อาจารย์ ผมก็เชิญอาจารย์หลายเคสนะไปช่วยผมไปดูว่า
ฉันถามจริงๆบอสพอลอ่ะเขาใช้เวทมนต์ทำให้คนเกิดนะแล้วก็หลงหรืออะไรแบบ
ใช้เงินไงอาจารย์ใช้เงินจ้างไอ้พวกดาราอาจารย์ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะใช้เงินซื้อสื่อใช้เงินจ้างดาราใช้เงินโปรโมทคนก็เกิดความเลื่อมใสเกิดความน่าเชื่อถือไงอาจารย์
ฉันเห็นบอสพอลหน้าเขาผ่องแผ้วเขาเอาทองคำบ
อาจารย์มันจะผ่องีแผ้วอะไรไปทำศัลยกรรมมา
อ้าว
เราให้บอสพอไปทำนาทำไร่เหมือนหมอปลาเนี่ยหน้ามันจะผ่องเหมือนหมอปลาไหม
เขาใส่หน้านะเขาใส่หน้าหนังหน้าครูครอบอย่า
หน้าจะดำไหม ไม่ใช่ มีดหมอ
เฮ้ยฉันไม่รู้ฉันจะพูดยังไงคุณผู้ชมเจ้าค่ะเดียนพยายามหาคำตอบหมอผีก็ยังไม่มีความรู้เลยค่ะเรื่องเวทมนต์
จารย์ไม่มีความรู้เนี่ยก็บอกแล้วว่าไอ้หน้าบอสพอเนี่ย ลงมาทำนาทำได้แบบหมอปลาเด้อ ตากแดดตากลมตากฝนเหมือนหมอปลาเนี่ย ถ้ามึงจะเต่งตึงแบบนั้นไหม เขาจะมาอาจารย์เขาไม่อยู่จากห้องแอร์ อาหารเสริมดีๆไม่ได้เป็นผมนี่เด็กปลาเค็ม
อ๋อกินแต่ปลาเค็ม
ถูก
อ๋อมิน่ากลิ่นมาเลยเดียนนึกว่าอยู่ใกล้ผีเยอะ
อาจารย์ไม่ใช่กลิ่นผมกลิ่นอาจารย์หรือเปล่าไม่ได้รู้สีปะเหมือนกลิ่นปลาเค็มอะ
ไม่ค่ะ นี่ ในนี้เขาบอกนะคะ หมอปลาเคยไปนั่งสมาธิบนหิมะหรือเปล่า
อาจารย์ขอโทษนะผมไม่มีปัญญาไปนั่งสมาธิตรงนั้นแหละ
เย็นตอบแทนค่ะเมืองนอกยังไม่เคยไปและหิมะก็ยังไม่เคยเห็น
ถูกเพราะผมไม่มีเงิน
ไม่ใช่ขี้หนาวกลัวน้ำแข็ง
อาจารย์สิ่งสำคัญคือไม่มีเงินด้วยและถ้าผมมีเงินผมก็ไม่เอาเงินเนี่ยซื้อตั๋วไปเพื่อนั่งสมาธิบนหิมะหรอกแต่เอาเงินตรงนั้นน่ะไปให้เอาคนที่เดือดร้อนที่ฝ่าไหม
เธอกลัว อุ้ยแล้ว
ได้เห็นมันได้ขึ้นสวรรค์เลยอาจารย์
โอ้ ยพูดเอาดีเข้าตัวเป็นพระเอกเลยคุณผู้
อาจารย์ไม่ใช่มาเอกเรื่องจริง
ชมเจ้าขาช่วยพิมพ์หน่อยสิคะขอบคุณหมอปลาเดียนอยากเห็นค่ะคนเชียร์เยอะไหมแม้มีเงินจะเอาเงินไปช่วยคนลำบากลำบน
เรื่องจริงอา
เหรอคะ
จารย์ผมอะ มีเงินอะผมไม่เคยเอาเงินเนี่ยไปซื้อฟาร์มสุขแบบที่มาไร้สาระเลยอาจารย์
ค่ะ
เข้าใจไหมแต่บางคนเอาเงินจากคนอื่นที่ก็มีฟาร์มทุกข์ไปสร้างตัวเองมีฟาร์มสุขก็เหมือนไอ้พวกบรรดาบอสหลายนี่แหละ
ค่ะ ตายตายดูสิคะ
อาจารย์ปกติผมไม่ได้หยาบนะ
พูดไปเถอะจะพูดอะไรก็พูดไป
ไม่แต่ผมสงสารคนที่เขาเดือดร้อน
นี่